สบายดีพี่น้อง ต่อสาวจ่อยเอายำมาสู่กิน
มาพี่มา
เอา
อ้าย คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ เบิ่งเจ้าของ เจ้าของหน้ายำเอามาสู่กินพี่น้อง
ยำมาพี่
อุ้ย แดงคู่กันเลยเนาะ
พี่น้อง ใส่คู่กันพี่น้องมื้อนี้
กอดคอขึ้นว่า
นะพี่น้อง สาวจ่อยเอายำมาสู่กินมื้อนี้ เพิ่นเอามาแต่อันนั้นพุ้นแหละ
ยังแม่
อย่าเอาแต่หัวนะ
เพิ่นเชียน เพิ่นเอามาแต่ไสเคยตัวมาไสก็ งานขึ้นเฮือนใหม่
ขึ้นเฮือนอ้าย
อยากกินนะ
กินแล้วพี่น้อง อีน้อย สบายดีไหมลูก
สบายดีป่าลุง
เอิ้นกินยำไหมลูก
กินยำน้ำลูกกีเลย
ผมมาได้บ่ได้เป็นเมีย
ยำหยัง
เลย
ยำหยัง ยำ
บ่ได้บ่ให้เป็นเมียหลวงนะ
กินเลย
ยำเห็ด
มาพี่น้องมา
แต่ละครั้งก่อน
เอ้ย เมียน้อยมากินก็บ่ยอมมากินพี่น้องเอ้ย
กินแล้วพี่น้อง
ว่าจะให้เพิ่นเป็นเมียหลวงก็บ่ได้ซะ
โอ้
กินแล้วล่ะ
จะมาลดตำแหน่งฉันเหรอ ว่าซะ
แซ่บอีกว้าว
พี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนะ ได้แต่สาวจ่อยบ่กินเนาะพี่น้อง
ก็สาวจ่อยกินน้ำแห้งก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง
ยังอิ่มอยู่
กินแต่หมูไหว้พี่น้อง โอ้ย นั่งกินนั่งกินพี่น้อง กิน
เฮ้ย กระพุ้นมาโต๊ะไปปากซองบอกมึงเลย
โอ้ย ทำเพื่อนแบบ
ไปบ่ได้ดอกบ่ ยา ถ้าบักใจบ่
สบายดีพี่น้อง
บักใจบ่ไปกับพอไปมื้ออื่น
พวกคิวไทยไป
อ้าโถเนาะ แดง
สัก
มีแต่แดงเนี่ยพี่น้องมันเหมือน
ว่าก็ไฟเด็ดแตกไส้เฮ้ย หนังพิงไฟทางกุยแม่วัน แตกต้มใส่แลนชิว่า
ก็มันน่ะติดเด้
มันติด
เออ ก็มัน
ก็ไฟแตกใส่หู
ข้าวมันบัดแตกใส่หูแล้วเว้ย
เออ ก็จะโอ้ย
ไปยังหูแตกอีกกับไข่นี่บ่
เออ กับไข่นี่ไปถิ่มใส่ไข่ไปพิงไข่
ปลาไว้
แตกเบิ่ม เออ
บ่ ถึงกัน
ทิ่มใจกับบ่จักว่ามันแตกมาเฮิงแหละ
ยังมีน้ำมันอยู่จ้ะ
มันบ่ทันฮ้อน ความฮ้อนมันถึงมันเด้
เออ
ความฮ้อนมันถึงมันฮ้อน
ไม่รู้พี่น้อง ว่ากับไข่กับปลาใส่กดผักแบบน้อย
กับไผ่ถิ่มใช่นะ มันแตกพงใส่หูน้องอีพี่น้อง ห้ามมาดูหล่ะหูบ่ห้ามนะ จนน่ะนะเด้พี่น้องเห็นบ่ บาดหลายเติบ
หูเปื่อย
หูเปื่อย
อ่ะ งอกลุ่มดึงออกเด้
มันติดหูบ่ติหะเนาะ เอากับไผ่ถิ่มใส่ไผ่พี่น้อง มาเอิ้นนางพิงไผ่ว่ามันละแตกใส่หูเพิ่น
เออ ข้าวพอได้ติดโต๊ะนะคะ ข่าว
ต้องอีกจักสองมื้อเขาอ่ะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
ยำเห็ด
8 ประมาณ
ใส่หมูยอ
ที่แม่น 18 คันเบิ่ง
สาวจ่อยเอามาสู่กินพี่น้อง
อ่ะ โทรศัพท์กูน่ะ
เป็นหยัง
วันที่น่ะ เปิดขึ้นเบิ่งเห็นน่ะ เด็กทำอิฐน่ะ
ที่ 18
แน่
สบายดีพี่น้อง
วันที่ 18 วะ
ซิมก่อน
นั่นมือ
คนละคนว่าวันที่ 20 เบิด
อ่ะ
พี่น้อยว่าวันที่ 20 เบิดพี่น้อยว่า
มันก็แซ่บนะ
มันสิตากแข็งไม่หนักตากแข็ง
โอ้โอเคครับโบราณกูลูก
คนละคนเพราะว่าวันที่26สิเบิด
โอ้แล้วไปของซาดยาเขามีเขาที่หล่อซะ
โอ้ยที่รอบ่มีนะเฮ้ยแถวนี้
ของท่าพวกนั้นท่าได้นับสูงของท่า
ถ้าจอยไปเบิ่งรถข้านะพี่น้องรถข้านี่
รถไฟเฮ้ยผ่านน่ะ
รถคาสมุดเนี่ยเราเขาโพสเนี่ย
เออไปเนี่ยไปซอยน่ะจะเป็นได้
ไปซอยครับเพื่อนๆคือแล้วบริษัท
มันคือชุดเป็นหมูยอ
เขารถมาสิ
เออเขาผสมน้ำเลยน้ำแข็ง
มักที่ชีวิตทั้งมัก
แข็งหน่อยนี่
ไปจักปลาโลกจักเลยมันไปโกมันดึงน่ะ
เขาเองแล้วสองคัน
เขาเองเขารถเขาเอง
แล้วเขาส่งน้ำเลยน้ำกันหน่อยนะ
แพ็คหน่อยใช่ไหม
คือกันหน่อย
น้ำปุ๊กหน่อย
เรียบส่งของแบบนี้คางได้คางต่อห้าง
มันไปจังไดจะไปหลงเลยไปพี่ทางบ่
บ่เขาสิหักเลยครับ
ถูกฮักก็มันผังพัวน่ะจะเพิ่นลงไปพี่จัง
แช่มาหักไปสิลงให้ได้ลงผูกพัวเลยนะ
มันลื่นมันลื่น
มันลื่นหาว่า
มันลื่นมัน
แล้วพอยังมันลงคางเบื้องได้หรือว่าคางตรงยังก็เมื่อไหร่ได้แล้วแล้วไม่ใช่ถ้าเป็นหัวแล้วแล้วหักมาพี่แต่เราหักไว้กันหัวหักไปแล้ว
นั่นแหละคนนั้นมามันลื่นคอยไป
แล้วถ้ามันบ่หักมันยันลงหัวรถหุ่นได้นะเราปลาลงหัวไม่ใช่คือได้นะ
ไม่น้ำบกเลย
ว่าไม่ใช่ประธานคนแรกเราหักมาพี่รถนะ
ครัวก็เริ่มเด้งเนื้อหนึ่ง
นั่นแหละ
จะมันจะมีไงใหม่งัดทั้งหลุมมันเด้งถึงกลาง
มันไผ่เลย
พอตะบุกบ่ท่านในลงเบิ่งบ่ชื่อซองบ่เห็นใหม่บ่
บ่เห็นคือมันตี
มันตี
อืม
ถ้าทานะ
ครัวน่ะตีนะเฮ้ยนะครัวนะ
ว่าตี
โยกเยกโยกเยกคือยังไง
บอกว่าแค่มาหันรถก็ค่อยชิดไม่ลงหัวเขาว่า
ถึงเบิดพอดีไปเลย
รู้ละแซ่บแพง
ถ้าจอยผมกินน้ำอย่าง
แซ่บแม่
แซ่บดี
สบายดีเด้อลูกอิ่มเบิดแล้วทุกคนกันว่า
กินจะเบิดไปแล้วสบายดีกินสดมันเบิดเด้อเบิ่งกันไออีกินยังกระแสไปดอกไออีน่ะ
อืม
อันกินบ่เดียว
อียังเคยเห็นตัวน่ะ
โทรศัพท์
ทงโทรศัพท์ตัวคือขากแท้
อืม
เขายิ้มอะไรกันเนี่ย
ยิ้มเอาเอง
นะ
โอ้ยอีหนาวมึง
กันนะ
ว่า
ซื้อมาโทรศัพท์มาไปเลยใช่
ผมมีเงินซื้อใหม่ให้ซื้อให้นึกว่าจะเขื่อ
แม่ว่าไม่เจอนั่น
เออเขามีเงินซื้อใหม่ เฮ้ยเฮ้ย
ไปนอนไปนอนหายไปนอนสิหายจัง
อ่าแม่นบ่
อ้าวครับ
ไปไป
เคยนะ
อืม
จะรอเขาได้นะ
เวลาบ่
อืม
อีกินแล้วแซ่บพี่น้อง
เมื่อ
มันหมักย
มันท่วมไทยบ่
เมื่อนั้นน้ำท่วมนะเราก็ได้
อืมคือกินไปแน่นะ
ล้างเฮือนคนบ่เว้ยน่ะ
อืม
สวัสดีไปพ่อไปแล้ว
ำอย่าเพิ่งกินถั่วดินก่อน
เดี๋ยว
ถ้าบริลาไป
เดี๋ยวไปให้นะ
คอยได้มีกัน
กินนะ
ไม่ยาก
ได้ทำงาน
ใจมือยุบเลยพี่น้องเอ้ย
ได้บ้านนี้
แซ่บดี
จากบ้านไทย
ตัวมันใจให้เล่าคือ
หมายก็ไปบ่
เขตได้
โอ้ยอย่าไปมึงเด้
หน่อย
หยุดกินเด้อ
แล้วแต่
เขตได้เลย
ไปทางขัดฮะ
ห้ามตัว
บ่เฮ้ยพาเห็ดยำเฮ้ย
มาเป็นจาก
เขาไปกันหน่อยเนาะ
อืม
ทาง
สร้างบ้านไหนเราก็ดี
ไม่รู้ไป
เลือกกินได้ถั่วดิน
ตื่นอยู่บ่โอ้
พี่น้องเอ้ย
7 นาที
ว่าขึ้นนาแล้ว
เวอร์เฉย7 นาทีเนาะ
กินดีๆที่ไหน
นางงาม
เออ
ๆนางงาม
ตีลังกากินบ่
เจ็บบอลนะคนในปลาซิวนะ
หืม
คนนักกีปลาซิวลาว
เอาแค่เบิ่งดูเบิ่งดู
โตเขาเบิ่งอยู่ในนี้แล้วว่ะเป็น
บักลีผลาดบ่ฮะ
<laughs>
มันสร้างได้
ยังอีน้อยพลาด
โอ้ยหน้าเค็ดอ่ะ
เบิ่ง
ไปเบิ่งเลยเจ้า
โอ้ย
อีหน่อยพลาดพี่น้องเอ้ย
ให้ไปไลเตอร์
ไปฮุไล่ฮุขี่ฮักบ่
ไม่ใช่ว่างานพลาดนะ
ไม่ได้ป้า
เอาขึ้น
โอ้ยมาเบิ่งใกล้ๆเฮ้ย
บัดเมื่อวานนี่พลาด
โต
ว่าเอ๊ะ
ได้ได้
กีกากากีนั่นได้น่ะ
จีกากา
แล้วมึงคลิปเจมาล่าแล้วพี่น้อง
กำลังเบิ่งขีบเจอมมาลาพี่น้องให้ใช่มั้งเฮ้ย
อืม
ดูปลาเผื่อนะ
คือน้อง
จะเต็มตะขาด
ปลาเค็มปลาดุกปลา
โพดโพเนาะ
จะแม่นเขาเจ้าได้ป่า
ปลานาคอล่านี่นะปลา
ป่าหน้าเขาเจ้าหน้าลุกบ่เฮ้ยตัวไปเห็นหน้าลุกเดี๋ยวบ่
ปลาปลา
ยายเจ้านางเผาอย่างก่อนนะ
ข้าวจีเฮ็ดไข่
โอ้ยเห็ดไข่สองดอกพี่น้องไปเบิ่ง
<laughs>
เบิ่งยายเงิงเผาเห็ดไข่พี่น้อง
เขามาสุกเลย
อืมสองดอกจีเฮ็ดไข่
เจ้า
แก่งแดงพี่น้อง
กำลังเบิ่งคลิป
เบิ่งคลิปเจ๊อำมาลากากี พะโตก็ยังบ่เมี้ยนอยู่ได้ กินเบิดแล้วกะกองจะปะไว้อยู่
ยังคาเบิ่งคลิปพี่น้องเอ้ย
ย่อไปปะแม่ตัวลูก อย่าล้างเด้อมึงน่ะ มันสิบ่เป็น มันสิตัวทา
ย่อไปแล้วพี่น้อง อีน้อยย่อ
ปะแล้วลูก เบิกพะลาอีกเด้อ
จะว่าอีน้อยล้างเป็นบ่จัก เบิ่งไปติดตามมึงอีน้อยก่อน บักหำล้างเป็นอยู่บ่ อ่ะ ล้างมาดู บักหำสิล้างอันใด กินแล้วก็ต้องฮู้จักเมี้ยน แต่ว่า
ใจแฮงเด็กน้อย ลาแม่
บ่ใช่ดอก โอ้ เพิ่นล้างก็เพิ่นก็ให้ล้างก็เป็นคือกันนะพี่น้องเอ้ย หำสิล้างอันใด ล้างมาดู จานใบเดียวดอกพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยบ้านเฮาก็สิเป็นนั่นนี่แหละ
บ่ล้างเพิ่นสิให้
เพิ่นล้างเนาะ เข้าคำมาเบิ่งยายคือเก่าเนาะ ขอปิดคลิปลงส่ำนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ลาพี่ลาน้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เออ สบายดีนะติ หนีกันบ่ได้แต่บ่หนีเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี